ตีโดนต้นไม้ครับข้างบนเนี่ยจะเปลี่ยนจุดตีนะ ขอเปลี่ยนจุดตีกันนะนะ เนี่ยน้ำ น้ำจาก นาข้าวนะครับยังไม่ ยังไม่แห้งนะนาข้าวเกี่ยวข้าวไปแล้วนะ อืม กัดแรงซะด้วยนะ อาจจะไม่ใหญ่ นั่นแหละนะมันมีตัวแหละแต่ว่ามันไม่ได้เอ้ย โดนละโดน อือหือ นี่พอเหยื่อ ตกลงปุ๊บ กัดเลย อ่ะแต้มแรกนะครับนะนะ ดูซิวันนี้จะสะสมรวมๆกันแล้วจะได้กี่แต้ม ดูแล้วมันซ่าเหลือเกิน สระนี้ ดูแล้วมันซ่าเหลือเกินสระนี้ นี่นะครับ กบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งสีดำ นะฝากผลงานไว้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะได้อีกสักกี่แต้ม ที่มันกัดดีๆแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ตัวลองดูดิ โดนแล้วบอ ไซส์นี้ก็เอา ไซส์นี้ก็เอาโดนแล้วบอ อือหือ ปล่อยนะครับตัวนี้ ไม่ไม่พอทำแกง <laughs> ไม่พอทำแกง ปล่อยนะครับปล่อยปล่อยขอปล่อยขอปล่อยตัวนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อน ปล่อยนะครับตัวนี้ปล่อยเล็กเกินไปนะครับดูหัวกับเหยื่อดิ หัวกับเหยื่อมันจะเท่ากันอยู่เลยเนี่ย อ่ะปล่อย